ร้านฟินคลับเนี่ย บาร์โฮสของบอสบิ๊กเนี่ยสาขาขอนแก่นเนี่ยถึงไหนแล้วเรียบร้อยหรือยังอุ้ยอ้าย
เรียบร้อยหมดแล้วค่ะบอสขาห้องครัวกันแล้วแล้วห้องไฟกันแล้วแล้วห้องนงห้องน้ำเซ็ตเบิดแล้วค่ะบอสขา
แล้วทางหนีไฟอะไรเวลาลูกค้ามาเที่ยวมาอะไรมากินมาเมาเนี่ยโอเคไหม
ไม่ต้องห่วงค่ะทางหนีไฟเท่านี้ทุกปองทุกมุมค่ะบอสขาแล้วเบิดแล้วค่ะบอส
แล้วหนุ่มโฮสหนุ่มหล่อที่มาสมัครมาเท่าไหร่แล้วตอนนี้ดูแลโอเคไหมคัดหรือยัง
อย่างนี้ค่ะ
มีหนุ่มบาร์โฮสมาสมัครหล่อมาก สูงขาวเหมาะกับฟินคลับของเราเลยค่ะบอส
เดี๋ยว มึงทำมาพูดเรื่องอย่างนี้ไม่ได้นะร้านกูสมัครรับสมัครแต่คนหน้าตาดีๆ
อุ้ยหน้าตาดีไหมบอสก็ดูเอาเองแล้วกันค่ะ
เออ
ครับ
สวัสดีครับผม ชื่ออะไรฮะ
ชื่อโก้ครับ
ชื่อโก้ชื่อโก้พนะ อายุเท่าไหร่นี่
อายุยี่สิบครับ
อ๋อยี่สิบแล้ว เคยทำงานบริการด้านบริการมาก่อนไหม
เคยครับ
ร้านไหนอะ
ร้านมานิดครับ
ร้านมานิด <laughs> ดีแล้วล่ะที่ย้ายร้านมาอยู่ที่นี่อันนี้คือย้ายมาแล้วหรือว่าออกออกหรือยัง
ออกแล้วครับ
ออกแล้วใช่ไหมโอเค
ครับ
เจ้าของร้านแก่ก็แก่หน้าก็ดำ ดีแล้วแหละ เงินก็ได้ไม่เยอะมาอยู่ฟินคลับเนี่ยเปิดใหม่หนึ่งเมษายนนี่ก็ตลาดดีหายห่วง ทำได้ไหมเนี่ยบาร์โฮส
ได้ครับ
ได้เนาะ สูงเท่าไหร่นี่
ร้อยแปดสิบครับ
ร้อยแปดสิบป๊าบ เออเป็นแต่คือยี่ดอกอุ้ยอ้ายมา test ซิลองซื้อดื่มดูซิ ผ่านไม่ผ่าน
พี่ซื้อสิบดื่มค่ะ
ได้ครับ ค่ะพี่ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่ออ้ายค่ะ
วันนี้เหนื่อยไหมครับ
นิดนึงค่ะ
เดี๋ยววันนี้ผมดูแลนะครับ
<laughs> ฟินคลับหนึ่งเมษายนนี้เปิดอย่างเป็นทางการใครรักงานด้านบริการนะครับผมดูแลลูกค้าได้เอเทลูกค้าได้นี่คือบาร์โฮสแห่งแรกของภาคอีสานนะครับผมฉายาของเขาคือฟินคลับมาแล้วต้องฟินดูแลทุกระดับประทับใจนะครับใครอยากมาทำงานที่นี่รีบสมัครมาเลยช่องทางติดต่อนี่เลย ฝากออกมาการตลาดอย่างนี้เพราะเจ้าของร้านเจ้าพ่ออินฟูจ้า
พี่น้องพี่น้องใกล้แล้วหนึ่งเมษาหนึ่งเมษาฟินขับป้าด เห็นคลิปซ้ำนี่ก็ฟินแล้วพี่น้อง ผู้ใดสิไปส่วนสาวบึงกาฬแหน่เด้อจ้าสาวบึงกาฬก็อยากฟินคือกัน เห็นน้องอุ้ยอายฟินแล้วก็เป็นตาฟินเนาะพี่น้องเนาะเป็นตาไปให้หนึ่งเมษาบาร์โฮสที่ขอนแก่นผู้ใดสนใจสิเฮ็ดการเฮ็ดงานก็ นี่ล่ะตามที่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นปักให้เลยพี่น้องโทรไปพุ่นเด้อจ้ะ โทรไปเลยโทรไปเบอร์ที่เราลงให้อยู่ในคลิปนั่นล่ะพี่น้อง สมัครงาน หน้าตาดี ชอบงานบริการพร้อมเด้พี่น้องบ่แม่นว่าสิไปหน้าซิกงิกใส่อั่นแขกใส่ลูกค้าเพิ่นบ่ได้เดะ สาวบึงกาฬก็บ่เอาคือกันเดะจ้ะสิไปเฮ็ดหน้าซิกงิกใส่นั่นแม่นบ่จ้ะผู้ใดไปเขาก็อยากไปฟินกันทั้งนั้นสิไปหน้าบูดหน้างอบ่ได้เดะสิสมัครตำแหน่งใดก็ให้ทักไปโลดจ้าตามนั่นล่ะที่ผู้ใหญ่บ้านเลาปักลงให้นั่นล่ะเทิงเบอร์โทรเทิง LINE นั่นล่ะ แต่ว่าวันที่หนึ่งเมษายนสิฮอดนี่ ผู้ใดสิไปก็ชวนสาวบึงกาฬนำแหน่เด้อจ้าแต่ว่าอย่าบอกพ่อบ้านเด้ออย่าบอกพ่อบ้าน คันบอกพ่อบ้านเพิ่นสิบ่ให้ไปเดะ บอกว่าเราไปหาถ่ายคลิปเราไปหาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังไปเนาะพี่น้องเนาะ อย่าถ่ายคลิปเด้อคันไปนั่น คันเห็นสาวบึงกาฬอยู่หั้นอย่าไปลอยถ่ายคลิปสาวบึงกาฬเด้อ เดี๋ยวพ่อบ้านสาวบึงกาฬสิรู้จักพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะจ้า ปานใดน้อสิฮอดหนึ่งเมษา ใจจดใจจ่อแล้วเดะจ้า เห็นว่าก็ได้ ถึงสิเฒ่าก็มีหัวใจเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาส่ำนี้ล่ะจ้า